วันนี้มีเมนูต้มจับฉ่ายมานำเสนอค่ะพี่น้อง ใครยังทำไม่เป็นอยากรู้ว่าทำยังไง ตามป้อมไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้องบอกเลยว่าทำง่ายและอร่อยมากนะคะ พี่น้องตามมาเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เทศกาลตรุษจีนเนาะค่ะเนาะก็จะมีเป็ดไก่ที่เหลือจากการไหว้แล้วแม่นบ่คะก็เป็นเมนูที่อยากแนะนำเมนูหนึ่งนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็เก็บได้ทานได้นานนะคะ ก็คือต้มจับฉ่ายนะคะ ตอนแรกเราก็โขลกสามเกลอนะคะ สามเกลอก็คือพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ผักก็ตามใจชอบนะคะป้อมก็จะใส่หัวไชเท้าคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะ ใครมีแครอทก็ใส่ได้ ใครชอบขมๆก็ใส่มะระเข้าไปได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าจับฉ่ายนะคะ ใส่อะไรก็ใส่ไปโหลดค่ะ ก็เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าป้อมจะทำยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องป้อมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าค่ะ ช่องป้อมกะทำหลากหลายนะคะ กินบ้างเที่ยวบ้างเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นชีวิตของเฮานะคะ ก็ขอบคุณที่ยังรับชมกันนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะว่าป้อมผัดแนวใดนะคะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ป้อมจะใส่ไปด้วยนะคะ ก็คือเห็ดหอมค่ะพี่น้อง เห็ดหอมแห้งนะคะ หรือเห็ดหอมสดก็ได้นะคะ อันนี้ป้อมใช้แห้งก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็มาตัดให้มันสีสันสวยงามจักหน่อยนึงนะคะ นะคะ ก็ไม่ใช่เชฟนะคะ ทำกินในครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำมันใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาสามเกลอลงไปผัดให้หอมค่ะพี่น้อง หอมตามที่เราพอใจนะคะ หอมนะคะ ไม่ใช่ไหม้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็เอาอ่าพวกเนื้อสัตว์ลงไปผัดนะคะ บ่ว่าจะเป็นไก่ก็ได้ เป็ดก็ได้ หมูสามชั้นก็ได้นะคะ หรืออะไรต่างๆที่เฮามีนะคะ ก็เอาลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้พอหอมๆนะคะ อ่าหลายคนก็คงจะทำเป็นนะคะ พอดีวันนี้ป้อมแกงป้อมก็เลยอัดคลิปนะคะ มาแบ่งปันสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ค่ะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ ผักเนี่ยเท่ากับ อ่ามันจะมีการอุ้มน้ำนะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำลงไปเยอะ มันสิเติงเหลืองนะคะ เท่ากับใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ทิ้งอ่าปิดฝาไว้สักพักหนึ่งน้ำผักมันจะออกมานะคะ ผักมันสลดน้ำมันจะออกมา ถ้าเราใส่น้ำลงไปก่อนเยอะมันสิเติงเหลืองนะคะ มันจะน้ำเยอะเกินไปนะคะ พอผัดสลดนะคะ เราก็ค่อยมาปรุงรสกัน แล้วเราจะเติมน้ำเท่าไหร่เราก็เติมได้นะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนี่ เราอย่าเพิ่งปรุงเค็มหนักเค็มไปก่อนนะคะ เพราะว่าเคี่ยวหลายวันมันจะเค็มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ป้อมใส่น้ำตาลทรายไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อน แล้วก็แม่ใหญ่ชู่ไปช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำใส่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะคะ ถ้าชอบดำมากก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ ก็ซอสฝาเขียวอีก ประมาณช้อนครึ่งนะคะ ก็ชิมเอานะคะพี่น้อง ก็ชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้ค่ะ จับฉ่ายนี้สำหรับคนชอบผักนะคะ เป็นเมนูที่กินได้สองวันสามวันกับบ่เบื่อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเคี่ยวไว้นะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ผักเราเปียเปื่อย <laughs> เพื่อให้ผักเราเปื่อยนะคะ พี่น้องผักเปีย <laughs> แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ พี่น้อง ถ้ามีแครอทก็จะดีนะคะ ที่จริงป้อมอยากใส่มะระเข้าไปด้วยนะคะ แต่อ่ามันสิขมโพดค่ะ นะคะอ่า ก็ตามนี้เลยนะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะป้อมว่าอร่อยแน่นอนค่ะพี่น้อง สูตรนี้ง่ายๆ ง่ายที่สุดในโลกแล้วค่ะพี่น้องบอกเลยว่าอร่อยเลิศในสามโลกแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องขอบคุณค่ะ